เฮ้ Kang สวัสดีค่ะ มาที่ EP 2 กันแล้วนะคะ ต่อจาก EP แรกที่เราขับรถเข้าสู่ประเทศกัมพูชา ผ่านปอยเป็ด และก็แวะทานอาหารเย็นที่จังหวัดศรีโสพลนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ขับรถยาวๆ เพื่อมุ่งสู่เสียมราฐค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงที่เสียมราฐแล้ว แล้วก็เรากำลังจะเข้าโรงแรมนะคะ โรงแรมของเราก็จะอยู่ใกล้ๆกับ night market นะคะ feel ประมาณถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรทานกันที่นี่ด้วย ที่สำคัญจะไปชิมเบียร์ด้วยค่ะ ชิมเบียร์กัมพูชา โอ้ยคิดแล้วก็หิว แต่ว่าเราต้องเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็นอนพักผ่อนสักนิดนึงเอาแรง เพราะว่าเราก็ขับรถกันมาทางไกลเนาะทั้งวันแล้ว นี่ห้องของเราที่จองไว้นะคะ ส่วนใหญ่แขกที่นี่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ เกือบ 100% เลย แต่เท่าที่ดูๆก็ยังไม่เห็นคนไทยเลย
เย็น
<laughs> ค่ะ
ตรงไหน
แล้วก็ขอตัวอาบน้ำแต่งตัวก่อน งีบเต็มอิ่มแล้วนะคะ ร่างกายสดชื่น พร้อมที่จะไปตะลุย night market แล้วค่ะ ไปค่ะ แล้วก็จะเดินเข้าสู่ night market street โอเค ไปลุยกัน
อาหารมื้อที่สองในกัมพูชา กินหรูอยู่สบาย
อยู่สบายกินเบียร์อังกอร์
มาในดินแดนของนานาชาติ
ครับ
international ก็ต้องกินของนานาชาติ
อ่ะชิมเลยอ่ะหรือเรา10,000 100 บาท
100 บาทสีอะไร
ถูกเปล่า
สีอะไร
ฮะ
สีม่วง
สีอะไรวะ
สีเทาม่วง
เทาม่วงๆนะเทาม่วงแบงค์10,000
อันนี้คือ5 บาท
หมื่นเดียวฮะ
เอาม่วงอีกแล้ว
มีน้ำเงินปะเหมือนแบงค์50แล้วนะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้10 บาท อันนี้5 บาทอ่ะ เออ ก็เป็น415 บาท
ไอ้สีเทาอะเท่าไหร่นะ
ฮะ
สีเทาเท่าไหร่
สีเทาหมื่นเดียวร้อยก็เป็น400 415 บาท แต่ว่า10 บาทนะ อันนี้5 บาท
โอเคแต่เย้เรามีเงิน
ถูกเปล่าไม่รู้ถูกโกงเปล่าไม่รู้คิดไม่ทัน
มีเงินกัมพูชาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ อ่ะ โชว์ อร่อยไหม <coughs> อาหารตุรกี <laughs> เป็นไงรสชาติ แยกออกไหม
อร่อย
มันหวานกินง่ายหรือกินยาก
ง่ายแต่หวานไม่ได้หวานมากอร่อย
กินง่ายไม่ขม
อร่อยสำหรับหนูนะว่าอร่อย
ก็กินง่ายดี
ถนนกัมพูชาในยามเช้า ในเมืองเสียมราฐ เมื่อคืนเส้นนี้ก็เป็น ถนน ตลาดถนนคนเดินนะ
เส้นของเรา
ไม่ใช่
เห็นว่าเลยเลย จะดู ไปถึงครึ่ง
หิว
ยังมันดูเล็กอยู่
เรากำลังจะไปนครวัด
มีมิวสิก หลังจากที่ ไปแหล่งอบายมุข มาเมื่อคืนเป้าหมายแรก
ต่อไปเราจะไป เคารพวัฒนธรรมเขา หลังจากที่เราไป อบายมุขมา เมืองที่มีวัฒนธรรม และนักท่องเที่ยวต่างชาติ วงเล็บที่ไม่ใช่คนไทยเยอะ
แหล่งรวม นานาชาติ นี่มันออกนอกเมืองเลย ออกมาเรื่อยๆต้นไม้ยังเขียวอยู่เลย
ต้นไม้เยอะนะ
อยู่แบบในพื้นที่ที่
มันเป็น feel เหมือนเชียงใหม่อะ
นครวัดมันแต่ก่อนมันจะเป็นของอะไรนะ ของศาสนาฮินดูอะไรเงี้ยนับถืออยู่ฮินดู
ภาพ โอ้ย
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น
ขายอะไรอะ
พุทธศาสนาประมาณ400 ปีให้หลังนะ แต่ก็ยังดูแลอยู่
มันเป็นมรดกโลก
ไม่ ถ้ามันไม่มีน้ำมันก็ไม่ค่อยเห็นนะ
ต้นไม้สูงใหญ่ นึกถึงเชียงใหม่นะจ๊ะ
เชียงใหม่เป็นรองอ่ะอันนี้ดกกว่าเยอะ
เออต้นไม้แบบยืนต้นจริงๆอ่ะ
เออ
ต้นใหญ่อ่ะ
ไม่ได้ไปเลี้ยงสองต้นสามต้น
เออ ดูดิใหญ่มาก เส้นไหนนะที่เราไปถ่ายรูปกันที่เชียงใหม่อะไอ
อ๋อ
เชียงดาวอ่ะใช่ไหม
แถวเชียงดาว
เออ เย็น เพราะว่าต้นไม้
เย็น9 องศา ไปแล้วนะ
ขับรถเลนขวาดู และเราก็ไม่ได้ซื้อตั๋วมา
ใช่
เราจึงต้องเสียเงินอีก
อ่ะ
ค่ารถ200 บาท
แต่พื้นที่มันใหญ่ เออคิดสิเราก็ไม่ต้องเดินไปหน้าปากทางเอง
ตอนแรกเขาบอกคุณพี่ตุ๊กตุ๊กบอก300
Kang ต่อเหลือ200
ภารกิจหาตั๋วเข้าก่อนค่ะ หิวว่าหิว อากาศ
ระหว่างที่เรานั่งรถตุกๆออกไปซื้อตั๋วนะคะ เราก็ นั่งสัมผัสกับธรรมชาติสองข้างทางไปค่ะ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่มากเลยนะคะ ก็ให้ร่มเงา แล้วก็ยังทำให้อากาศเนี่ยเย็นขึ้นด้วยค่ะ ก็ฟินไปเลยค่ะ
Two ticket.
เราจะเข้าไปซื้อตั๋ว โอ้
สถานที่ให้ซื้อตั๋ว นครวัด
อันนี้คือนครวัด หมายถึงว่าเราซื้อตั๋วไปนครวัด
แค่ที่ใช่
แล้วนครธม
สถานที่ เราต้องมาที่ทำการเปลี่ยน <laughs>
ศาลากลางนั่นเอง
เออ
อ๋อนั่นไงฝรั่งไปซื้อด้วย
สถานที่จำหน่ายตั๋วของจุดเข้าชมนะคะ ก็จะเป็น ของทางการของเสียมราฐเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
คือถ้าจะซื้อวันนั้นเลยเนี่ยต้องมาที่นี่นะคะ
อ๋อโอเคค่ะ แป๊บ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการจองล่วงหน้าก็สามารถจองทางออนไลน์ได้ค่ะ บัตรที่เข้าชมเนี่ยเขาจะเรียกรวมๆกันว่าอังกอร์พาสนะคะ เพราะว่าตัวบัตรเนี่ยจะสามารถเข้าชมได้หลายปราสาทเลย แล้วก็ชมพนมบาเคงอันนี้จะเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะคะ เขาก็สามารถเข้าชมได้ทั่วเลย แต่เขาจะแบ่งเป็นวันมากกว่าหมายถึงว่าบัตร1วัน
โอเค บัตรการ
บัตร3วัน บัตร7วันเนี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าความสามารถของแต่ละคนใน1วันอาจจะไปชมหลายที่
Tourist Service
หรืออาจจะแบ่ง part กัน3วัน3ที่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ ให้เราต่อคิวแล้วก็
อืม Adult
งั้นเราก็เลือก
อังกอร์ อันนี้
One day
One day.
One day over there please like one day
อ่าโอเค ก็
อ๋อมันจะมีแบบ ราคาแต่ละวันอ๋อ7 วัน3 วัน ใช่ไหม3 วัน
อืม
ดอลลาร์
เดี๋ยวเราดู1วันอ่ะ
ได้มาแล้วมีรูปด้วยมาถ่ายรูปได้
อ่าด้านหลังมันไง
ด้านหลัง เป็นคำเตือนเหมือนกับข้อแนะนำอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร
อ่า QR อ่าโอเค
ได้ละไป
อังกออังกอ เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอ นี่นึกเพลงไหนไม่ออกเลยนะคะ นอกจากเพลงนี้ เดี๋ยวจะได้เข้าไปเห็นแล้วว่านครวัดจะเป็นยังไง นี่อยู่เบื้องหน้าเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหน
นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปนครวัดเนี่ยนะครับเรามารู้จักกับนครวัดกันก่อน นะเริ่มแรกเนี่ยนะครับนครวัด ถูกสร้างขึ้นมาตั้งใจให้เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดูนะครับเพื่ออุทิศให้กับพระวิษณุนะเทวาลัยเนี่ยนะครับเขาเปรียบเสมือน เป็นสิ่งสมมุตินะครับเป็นแล้วก็เป็นที่ประทับนะครับของเทพเจ้านะครับแล้วก็เทวดาด้วยนะ ซึ่ง ตัวนครวัดเองนะครับก็ถูกแปลสภาพเป็นวัดในพุทธศาสนานะครับในช่วงคริสตศตวรรษที่ 12 นะฮะ นครวัดเนี่ยจึงกลายเป็นจุดศูนย์กลางทางศาสนานะครับที่มีความสำคัญตั้งแต่เริ่มสร้างเลยนะครับโดยรูปแบบการก่อสร้างสถาปัตยกรรมเป็นรูปแบบของทางเขมรตั้งแต่ดั้งเดิมเลย จึงกลายเป็นเครื่องหมายนะครับแห่งประเทศกัมพูชานั่นเอง นอกจากนั้นนะครับตัวเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นเทวาลัยประจำรัฐนะครับแล้วก็ยัง ทำหน้าที่เป็นสุสานฝังพระศพของกษัตริย์องค์ก่อนๆอีกด้วยนะฮะ ด้วยพื้นที่รวมมากกว่า 1.6 ล้านตารางกิโลเมตรทำให้สถานที่แห่งนี้นะครับกลายเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบัน
แล้วก็ใช้เวลาอยู่ในนครวัดไม่นานเลยค่ะ เพราะว่าด้วยพื้นที่เขาที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็เลยเดินทั่วมาชมแล้วเนี่ย Kang รู้สึกได้เลยค่ะว่า คนสมัยก่อนเนี่ย เขาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ขนาดนี้ ด้วยแรงกาย โดยที่ไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยอย่างปัจจุบันเนี่ยต้องใช้แรงศรัทธาทางศาสนาอย่างมากเลยค่ะ หลังจากที่ใช้เวลาชื่นชมกับสิ่งมหัศจรรย์อย่างนครวัดไปนานเลยค่ะ เราก็เดินทางออกจาก เสียมราฐ แล้วก็ไปที่นครพนมเปญนะคะ เช่นเคยค่ะ ขับรถไปแวะดูไปเรื่อย หิวไหนก็แวะ
แซง
ข้างทางหากินตอนนั้นนะคะ นี่ก็หิวแล้วก็ข้างทางเลยค่ะ กวาดสายตา นี่น่ากินอยู่ซื้อเลยค่ะ มีไส้กรอกไก่ย่างหมูย่างอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
ไม่จบยังไม่จบ
ไอ้เหี้ย
ไปแวะปั๊มก็เจอแมลง ก็มีแมงมุมเนี่ย
ไม่กล้า
ก็เอามากินนะคะ
ตกใจไปเองตกใจไปเอง
มาชิมดูว่าเป็นยังไง เราก็ลองเลยค่ะ ดูไปดูกันนะคะ
แล้วมันก็ออกกรอบๆกันนะ
อันใหญ่ไหม
ไอ้ใส่ทั้งปากไง
ไหนเอามาให้หนูชิมบ้างสิ
อืม
เดี๋ยวหนูชิมเอง
เอาขาไป แล้วมันก็กรอบๆแบบ
อร่อยไหม
เหมือนแมลงอะไรวะ เหมือนดักแด้
แล้วมันเป็นซอสเหมือนบ้านเราไหม
เหมือนอันนี้อะไร
มันเป็นซอสเหมือนบ้านเราไหม
ไม่
ซอสแบบ
อ้าว
มันน่าจะต่างกันที่ซอสแค่นั้นแหละ
อืม
หนูกดหยุดไว้เมื่อกี้
อ๋อไม่เอาแบบ เข้าปากเลย เข้าปากเลย แยงแยงเอาทั้งตัว ซาดิสจาด อืม อ่ะ กินโคตรโหด
ตัวเลยเหรอ
อืมทั้งตัวเลย เหมือนกันแหละ ยัดใส่ปาก ไม่เอา ไม่ต้อง
ทั้งตัวมันโหดไปเนาะ
เอ้ยได้เมื่อกี้ก็จะได้เข้าใจ feeling อ่ะ
จริงเหรอ
อ่า เอ๊ะน่ากลัวไหม
อืม
แยงแยงไง
ตัวมันกวงๆนะ
ฮะ
ตัวมันกวงๆ
กวงกวงเหรอ
ข้างในมันนิ่มๆอ่ะ
เหรอ ไอ้นี้จะเหมือนตันๆนะถ้าก้นมันอะ กวงกวงเหรอ
ฮะอะไรนะ ยังไม่หมดอีกเหรอ
ฮะ
เฮ้ย ยังมีอีกนะเนี่ย เขาจะให้ไปชิมปลากระเบนอีก อ้าว ไปชิมก็ชิม นี่นะคะ คือปลากระเบนย่างค่ะ เราก็ไปยืนดูวิธีการทำของเขานะคะ ดูทุกขั้นตอน เขาก็ไม่มีที่รีดเหมือนที่รีดหมึกบ้านเรานะคะนึกออกไหม เขาก็ใช้ที่คีบอะค่ะ พลิกไปพลิกมารีดไปรีดมา จนกว่าจะสุก แต่ด้วยความที่เนื้อมันก็หนาเนาะ ก็ยืนรออยู่สักพักเลยค่ะ ดมกลิ่นกันไปก่อน ซึ่งที่เราแวะกินตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเขตพนมเปญแล้วแหละ แต่ด้วยความที่หิวหิวอีกแล้ว ก็เลยแวะกันก่อนนะคะ มาบ้านเมืองเขาก็ต้องลองกินสตรีทฟู้ดเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาพร้อมเสิร์ฟ ฟับ เอาไปเลยจ้า เป็นไง
ลืม
ไปดูกันนะคะว่า
ปลากระเบน
แต่ละคนจะมี reaction ยังไง
สตรีทฟู้ดกัมพูชา ว้า กินเป็นไง
ก็เหมือนปลาหมึกนะ เหมือนปลาหมึกอยู่นะ
เค็มเหรอ
เหนียวเหมือนปลาหมึก ก็เหมือนปลาหมึก เหมือนไหม
เหมือนปลาหมึกเลย
น้ำจิ้ม
เหนียว อร่อยนะ น้ำจิ้มเป็นไง ช่วยไหมน้ำจิ้มช่วยไหม
เค็ม
ไหนขอดูสิ
เราก็ลากันไปด้วยความสนุกสนานของการชิมอาหารของเรานะคะสำหรับ
แม่มีมะนาวให้ด้วยอ่ะ
EP นี้การตะลุยเสียมราฐนะคะเมืองมรดกโลกเนี่ยทั้งสนุกมากๆเลยนะคะ
เขามีมะนาวให้ด้วยอ่ะ
ได้ชมทั้ง วัฒนธรรม ที่เป็นนานาชาตินะคะ เพราะว่าจะมีถนนคนเดิน night market นะคะ ที่เห็นชาวต่างชาติเยอะแยะมากมาย มีวัฒนธรรมสากลเข้ามา และก็ไปชมความยิ่งใหญ่ความงดงามของนครวัดนะคะ เรียกได้ว่าครบทุกรสชาติ และที่สำคัญยังปิดท้ายด้วยการตะลุยการกิน
ดูน้ำจิ้ม คือเหมือนคานอ
สตรีทฟู้ดแปลกๆของพวกเรา
ยังไม่จบเลย
ที่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ลองนะคะ
ก็กินได้นะไม่ได้
ส่วน วันพรุ่งนี้นะคะ Kang ก็จะไปตะลุยที่พนมเปญนะคะ
แต่กลิ่นมันแรงกว่าปลาหมึก
เมืองหลวงของกัมพูชา จะมีความสนุกสนานอะไรเกิดขึ้น ต้องรอติดตาม EP ต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูว่าแม่จิ้มน้ำจิ้มอร่อยกว่า